นะโคสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ วันนี้อัปเดตมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ มาดูกันดีกว่าว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้าง วันนี้มามืดมาค่ำสักหน่อยสักนิดไปใส่โค้ดกันดีกว่า ใส่โค้ดใส่โค้ด ชึบชึบ แลกรางวัล ดูซิว่าจะ เอ่อ ไม่รู้พิมพ์ถูกป่ะนะ ชวิง รู้สึกว่ามีสองโค้ดนะ ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าเฮ้ย มีสองโค้ดจริงด้วยแฮะ ใส่ไปสองโค้ด โอเค เดี๋ยวโค้ดเดี๋ยวแปะไว้ให้ ในคอมเมนต์แล้วกันนะคะ ถ้าใครขี้เกียจพิมพ์ก็มาดูเราในเพจได้ เดี๋ยวแปะไว้ในเพจด้วยเนาะ เพราะว่าในเพจมันแคปไปได้เลยไง เดี๋ยวงานฉลองยังอยู่ งานฉลองยังอยู่ เอ๊ะ ทำไมรอบนี้ไม่มีเหรียญวะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เออ รอบนี้ไม่มีเหรียญให้มีแค่ห้าเหรียญเอง เอ๊ะ หรือว่าเราดูโค้ดไม่หมดวะ ก็ดูหมดแล้วนะ อืม สรุปว่าหมดแล้วกัน เนาะ อ่ะ ต่อไป ต่อไป เราสุ่มมานี่เลยดีกว่าเนาะ เพื่อความแบบว่ารวดเร็วทันใจ ชวิ่ง แล้วก็ ประจำวัน ตึ๊บ ฤดูกาลเขาเปิดฤดูกาลใหม่ยัง เฮ้ย เปิดแล้ว นี่ไง เปิดแล้ว อ้าว ร้อนไม่เพียงพอสามารถ ตึ๊บ เออ นี่ไง กี่อันวะ สิบหกอัน สิบหกอัน ค่าเสียหายเท่าไหร่วะ เจ๊ดึง เปิดป้าย เปิด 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 เออ แล้วเราก็จะได้เหรียญเพชรมาห้า ห้าอะไรล่ะ หกปะ หกหรือห้าวะ เออ อันต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นคูปอง ดองคูปองไว้สักประมาณ หมื่นหกพัน นะคะทุกคน ดองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ นะคะ แล้วก็ Active Active ยังเหมือนเดิม อันเจ้าอธิษฐาน น่าจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้นะ อุ้ย อันนี้น่ารักว่ะ อุ้ย ใช้เยอะอยู่เด้อ แล้วก็เติมเงินสะสม อุ้ย มีแต่ชุดลูกทั้งนั้นเลย น่ารัก น่ารัก ลูกผู้หญิง นี่เป็นไงล่ะ ชุ่งชิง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  เอฟเฟกต์ขึ้น เออ เอาสิ แล้วก็ชุดแม่นะคะ ชุดแม่ชุดพ่อ อุ้ยราตรีว่ะ ราตรี จะไปงานอะไรก่อน แล้วก็ปีก คริสตัลมายา อย่าชมเติม จำกัดการซื้อ ไฮยะ มาว่ะ อุ้ย นี่มันสาวออฟฟิศ ไม่ใช่ละ รู้สึกเหมือน อุ้ย ไม่ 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 ฉันผู้ทำกับข้าวไว้แล้วเกือบไหม้นะคะ โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบไม่ได้กินแล้ว แล้วก็ลองกินสะสม อื้อหือ กลิ่นไหม้ตีขึ้นมาเลยครับพี่น้อง แล้วก็เป็นรองเท้าสตรอเบอรี่ รองเท้าน่ารักปะ โลดิต้าชัดๆ หุย ชุดน่ารัก น่ารัก เป็นไงล่ะ น่ารัก แล้วก็ สุดคุ้ม แพ็คสุดคุ้ม แพ็คสุดคุ้ม ถุงสุดคุ้ม ก็ประมาณนี้ น้ำพุโบนัส อุ้ย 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 ไอ้เราเอ้ยก็นึกว่ามันจะไม่หายไป มันหายไปแล้ว เอ้ย น้ำพุเข้ามาใหม่ อย่างนี้ต้องจัดแล้วป่ะ เพราะว่ากิจกรรมก่อนหน้านี้ ไอเนี่ย เพิ่งรู้ว่าไปตกปลาแล้วมาแลกเพชรได้ ไม่ใช่เพชรดิ มาแลกไอเหรียญทูตกับเหรียญพูด เหรียญทูตกับเหรียญพูด เออใช่ เนี่ย อุ๊ย ฉันเพิ่งรู้ อย่างนี้กิจกรรมมาตั้งมากตั้งมาย ฉันก็แบบว่าพลาดโอกาสไปตั้งเยอะตั้งแยะ อาจจะมีคนบอกแต่ว่าดิฉันสึงหลึงไม่เห็นเองนะคะ ก็ไม่น่าใช่ <laughs> ก็ไม่ เออ งั้นเราก็มีที่ดองเพชรฟ้าแล้ว ไหนดูซิ โจรสลัดดูตัวอย่างก่อน ไอ้ยะ อุ๊ย เรือสวยจังเลยอะครับ เรือแตกด้วยประเด็น แม่เจ้า โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอใส่ชุดดูซิว่าจะอลังแค่ไหน จ้ะ อันนี้คือ อุ้ย มีวงวง ไม่ใช่วง ปีกเป็นแบบว่า เหมือนที่บังคับเรือปะ เฮ้ย ชุดลำลองก็สวย นี่ดู ไปสองกล้องกันเถอะ แล้วก็มีนกบินนะคะ ตามนี้เลย ลองไหม ต้องลองแล้วล่ะ เพราะว่าเรามีดองไว้อยู่ <laughs> จัดป้าย จัดป้าย ชวิง โอ้ยไม่ได้ครับ ชวิง โอ้โห เกลือครับ หน้าจังจุดจุดนี้ ดิฉันรับเกลือมาเต็มๆเลย โน ไม่นะ ชีวิตที่แสนจะรันทด แต่อย่างน้อยเราก็ได้ไอ้นี่มานี่หว่า เฮ้ย ใครสนล่ะ อยู่ไหนวะ เอ๊ะ อะเลเลเล อยู่ไหนนะ ฉันหาไม่เจอ อยู่นี่เปล่า เฮ้ย อยู่ไหนวะ ตรา แหวนทั้งหมด เอ๊ะ กรอบ อ๋อ กรอบโปรไฟล์อยู่นี่ไม่ใช่หรอ เอ๊ะ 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 อันนี้ยังแลกไม่ได้เลย ชู แลก มันไม่พอ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วแฟชั่นอันนี้คืออะไร ทำไมแจ้งเตือนล่ะ แจ้งเตือนเปล่าๆเฉยๆหรอก เออไว้ก่อนแล้วกัน เอ๊ะ มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวหาแป๊บลืมนี่นี่ มาใส่ตรงนี้ เห็นกรอบรูป นี่ไงล่ะ ได้กี่อันแล้วอะ อันนี้ปะ อันนี้ก็ใส่ได้ อุ้ย หลายอันเลยอะพี่น้องครับ ทุกคนครับ มันเยอะมากเลย มันอยู่ไหนวะ อยู่ทั้งเทิงแล้วเหรอเนาะ ตัวที่เราปลดล็อกกันเนาะ น่าจะอยู่ข้างบนเนี่ยแหละ นี่ไงล่ะ เออ ใส่ไปสิ นี่ก็จะเป็นจังซี่นะคะ ดีงามพระรามแปด แล้วก็ไข่ใช่ไหมที่เราได้มาเมื่อกี้ แล้วก็เป็นชุดนี้ ได้มาจากไอ้นั่นไง ไหนๆก็ได้มาแล้วก็ใส่ไปเลยแล้วกันเนอะ เออ ไอ้ปีกนี้ได้มายังไงจำไม่ได้ละ ครั้งก่อนปะ น่าจะรอบที่แล้ว วันนี้ยังไม่ได้ออน อุ้ยเยอะมาก <laughs> ไว้ก่อนแล้วกัน เปิดอันนี้ก่อน อันนี้คือแบบว่า เอิ่ม รอบนี้ไม่ได้อะไรเลยว่ะ รอบนี้บ่ได้อย่างเลย บ่ได้น่ะ อันนี้คือ อ๋อ ของขวัญ จะปิ้ง เปิดไปเลย ดูซิว่าจะได้อะไร ตุ้ง ตะปิ้ง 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 โอ้ เกลือ และของไอ้พวกนั้นมันออกยากเนอะ ออกยากจัดๆอะ ไม่ออกสักที เออ จ้า หมดแล้ว เฮ้ย อันนี้มาจากไหนวะ ฮึบ เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ใช่ปลาฉันตายไปหมดแล้วหรอ ตาย อ่ะ เอิ่ม ตายไปแล้ว <laughs> ตุยไปแล้ว เมื่อวานไม่ได้ให้อาหารตุยไปเลย <laughs> ไม่นะ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยปลากันก่อนนะฮะ เอ่อ สต็อกปลา เอาปลาอะไรออกไปดี อันนี้ไหม มันน่ารักดีนะ ตึ๊ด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 อ่ะ ตกลง นี่ น่ารัก บอกเลยน่ารัก ตะมุตะมิ เรียบร้อย ปล่อยแล้วก็ตุย ถ้าไม่ ถ้าเราไม่มาดูแลมันก็จะตุยนะคะ ชื่อเฉียง หมดแล้วป่ะที่เปิดอ่ะ มันหมดแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปในนี้ดู นี่ไงล่ะ นี่ยังไงล่ะ ปาติโต ทำไมมันอลังขนาดนั้นน่ะ อลังเกิน แล้วแน่นอนว่าไม่มีเกลือนะคะ ถ้าใช้สามร้อยขนาดนี้ไม่มีเกลือแน่ๆ ไม่ได้อย่างใดก็อย่างหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่ามันจะแบบว่า มีแบบถาวรกับไม่ถาวรหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องไปหาเอาเองนะ อ๋อ แล้วก็ชุดกองมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ชุดแม่มาอยู่ตรงนี้เองนะฮะ โอ้ยชุดอย่างเยอะเลย โอ้โห นี่เหลืองแบบเหลืองเลย เหลืองอ๋อยเลย <laughs> อันนี้ก็จะชุดอีกแบบนึง มาทุก มาทุกอย่างจริงๆ เป็นทุกโน้ต โอ้โห my god อ่ะ ผู้หญิง อ้าว อันนี้มันตั้งแต่รอบที่แล้วปะ ใช่ เอ๊ะ อีกอันนึงอยู่ไหนวะ เอ๊ะ อีกอันนึงอะ ไม่ใช่อันนี้ดิ เนี่ย อันตัวเนี้ย อยู่ตรงไหนวะ เอ๊ะ ไข่ อันนี้บอก ไม่ เฮ้ย อยู่ไหนอะ มันอยู่แต่ตัวนี้เหรอ ทำไมเราหาไม่เจออะ ไม่มี เอ้า ไข่หาย ไข่หายไปอันนึง ระบบไข่หาย หรือว่าอยู่ในนี้เหรอ น้ำพุหรือเปล่า ก็ไม่เด้ล่ะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวเด้ล่ะ ตัวนี้เหรอ ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ไม่เกี่ยว ลองไหม ลองเปิดดูเนาะ <laughs> ลองเปิดดู อื้อหือ อื้อหือ อยากตะโม อื้อหือ อื้อหือ อย่างอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ อื้อหือ ดวงฉันนี่ดีเหลือเกิน ดวงดีมากเลยอ่ะ เออ <laughs> เป็นอะไรที่ดวงดีจัดจัดบอกตรง อวยตัวเองครับจังหวะนี้ พอเราเกลือแบบไม่ไหวแล้ว มันหมดแล้วว่ะ ไม่มีอะไรแล้วว่า ให้ทำไงอ่ะ รอบนี้ไม่ค่อยมีอะไรเยอะเลยอ่ะ แล้วตัวเองที่มันอยู่หน้าปกแล้วมันอยู่ไหนวะ ฉันหาไข่ไม่เจออะทุกคน ฉันหากล่องไม่เจอ มันไปอยู่ไหนอะ ลองเปิดอันนี้ดูสิ ไหนๆก็เปิดนี้แล้วก็เอาเปิดนี้เลยแล้วกัน อื้อ เออมันก็เกลือเหมือนกันนี่หว่า มาเช็คก่อน สรุปคือหาไม่เจอนะคะ มันอยู่ตรงไหน หาไม่เจอ หาไม่เจอ หาไข่ไม่เจอ หรือว่าอยู่ในกิจกรรมหรอ ใส่วะ ใช่เหรอ ก็หมดแล้วนะ มันมีแค่นี้หรือว่าเขายังเพิ่มเข้ามาไม่หมดว่ะ อัปเดตไม่ทันหรือเปล่า อันนี้บอก อันนี้ก็ไม่เกี่ยวเด้อ ไม่ใช่ สะสมล็อกอินเหรอ ก็ไม่นะ เอ๊ะ อยู่ไหนอ่ะ นี่ก็ไม่มี ปกติมันมีก็มันต้องมีไข่อยู่สองใบป่ะ มันต้องมีไข่เพิ่มมาสองใบอ่ะ นี่เห็นใบเดียว โอเค เอาเป็นว่ารอดูแล้วกันว่าจะเอามาเพิ่มหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ อย่าลืมมาฟาร์มกันด้วยนะคะ อุ๊ย โอ้โห ได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอตัวเธอ ไปหนีหนีมัน <laughs>